ฝนตกปรอยๆแล้วนะคะแอนนี่ก็ยืนมองทางให้คุณตาอยู่เนาะบอกว่าดูหลังให้ด้วยนะ อย่าให้ชนต้นไม้ อย่าให้ชนถนนที่ขับไปนี่คือแบบว่า เออยากลำบากแต่ก็ happy ทุกคนอะแปลกจริงเลยนะ Energy ในร่างกายคือแบบไว้ทุกคนนะ เป็นอันเสร็จงานค่ะ วันนี้เราจะลงไปนอนที่ด้านล่างนะคะ วิวบรรยากาศแบบนี้เลย บ้านชนบท สวัสดีค่ะ แอนนี่ in เมกาทุกคนนะ บรรยากาศ road trip นะคะกำลังจะขึ้นเขาค่ะทุกคนจะลุงกินน้ำจากฝนตกปรอยๆนะ อืมชอบทุกคนนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ มาแคมปิ้ง มันเป็นชีวิตที่ห่างไกลจากผู้คนทุกคนนะ ออก สวัสดีค่ะ แอนนี่ in เมกาทุกคนนะ บรรยากาศ road trip นะคะกำลังจะขึ้นเขาค่ะทุกคนจะลุงกินน้ำจากฝนตกปรอยๆให้น้องหมาปลูกหญ้าให้น้องวัวนะคะ ปลูกขายปลูกเลี้ยงเองนะ ปลูกให้วัวเรากินเองก็เออนะคะ ว่ากันไปก็มากันทีมเดิมๆนะคะ อาจจะมีสมาชิกใหม่มา ปีละเพิ่มมาปีละสองคนสามคนนะ แต่ happy ไปอีกทุกคนนะ ฝนตกปรอยๆแล้วนะคะ แอนนี่ก็ยืนมองทางให้คุณตาอยู่เนาะบอกว่าดูหลังให้ด้วยนะ อย่าให้ชนต้นไม้ อย่าให้ชน ฝนตกปรอยๆแล้วนะคะ แอนนี่ก็ยืนมองทางให้คุณตาอยู่เนาะบอกว่าดูหลังให้ด้วยนะ อย่าให้ชนต้นไม้ อย่าให้ชนเจนทุกคน เพราะว่ารถเทรลเลอร์ รถบ้านที่เราลากมามีความใหญ่พอสมควรนะ คุณตาไม่ได้ใส่กระจกพิเศษนะคะ ไม่มีคลิปลงก็ลงภาพนิ่งแก้สถานการณ์ไปก่อนก็ยังดีเพื่อนๆนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาส่งกำลังใจกันนะ ช่วงที่ไม่อยู่ก็รับชมคลิปวิดีโอกันวนไปนะ อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วนะ เพราะมีความเป็นกังวลว่าเรามาอยู่แคมปิ้งไม่มีน้ำนะอืมชอบทุกคนนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ มาแคมปิ้งมันเป็นชีวิตที่ห่างไกลจากผู้คนทุกคนนะ ออกจะให้ได้ชมบรรยากาศกันทุกคนนะ แต่ว่ากระจกรถไม่เอื้ออำนวยเลยนะคะ หิมะตกน้อยมากๆทุกคนนะ มันเจนทุกคน เพราะว่ารถเทรลเลอร์ รถบ้านที่เราลากมามีความใหญ่พอสมควรนะ คุณตาไม่ได้ใส่กระจกพิเศษนะคะ อืมนะคะ ขับได้อยู่นะคะ ยังพอมาได้อยู่ทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจหมาป่าก็ว่ากันไปทุกคนนะ เดินชมสัตว์นะคะ ก็อันนี้เป็นเป็นของเพื่อนบ้านทุกคนนะ เขาก็มาตั้งแคมป์ตั้งเวลาลงไว้เนาะ เพื่อยังรักษาประสิทธิภาพช่องของเราอยู่นะคะ ก็พยายามถ่ายภาพนิ่งไว้เยอะๆนะคะ คุณตาก็เหมือนแบบว่ายังจะอาบน้ำ เราจะทานอาหารอะไรดีนะคะ ยังห่วงๆอยู่ทุกคนนะ จะมาแคมปิ้งก็ขนอุปกรณ์เข้าเต็นท์นะคะ ขนที่นอนเข้าเต็นท์เนาะ วันนี้ยังไปนอนในเมืองนะคะ วันนี้ยังไม่นอนที่ภูเขานะ แล้วก็ขนอุปกรณ์เข้าเต็นท์นะคะ ขนที่นอนเข้าเต็นท์เนาะ วันนี้ยังไปนอนในเมืองนะคะ วันนี้ยังไม่นอนที่ภูเขานะ ตั้งเวลาลงไว้เนาะ เพื่อยังรักษาประสิทธิภาพช่องของเราอยู่นะคะ ก็พยายามถ่ายภาพนิ่งไว้เยอะๆนะคะ มันกิ่งไม้เป็นพอเออนะคะ เราก็นะ ขอตั้งกล้องไว้สักนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะบอกว่าก็ยังห่วงอยู่ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ใส่ล้อใส่ฐานไว้เรียบร้อยนะ ใส่แบตเตอรี่ใส่แก๊สหุงต้มไว้เรียบร้อย ตั้งเวลาลงไว้เนาะ เพื่อยังรักษาประสิทธิภาพช่องของเราอยู่นะคะ ก็พยายามถ่ายภาพนิ่งไว้เยอะๆนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่า มองไม่ชัดเจนนะคะ แต่ไม่เป็นเรื่องเขาละทุกคนจ๋า ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ฟาเรนไฮต์นะคะ ก็ freezing นะคะ หนาวทุกคนนะ คนแบบนี้เลยนะคะ ยังคึกคักเหมือนเดิมนะ มาทุกปีทุกปีก็ยังห่วงอยู่ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ใส่ล้อใส่ฐานไว้เรียบร้อยนะ ใส่แบตเตอรี่ใส่แก๊สหุงต้มไว้เรียบร้อยเนาะ กิจการใหญ่โตทุกคนนะ ส่วนชาวฟาร์มนะ ฝนตกปรอยๆแล้วนะคะ แอนนี่ก็ยืนมองทางให้คุณตาอยู่เนาะ บอกว่าดูหลังให้ด้วยนะ อย่าให้ชนต้นไม้ อย่าให้ชนเขาละทุกคนจ๋า ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ฟาเรนไฮต์นะคะ ก็ freezing นะคะ หนาวทุกคนนะ มีไฟมีอินเทอร์เน็ต ห้าหก วันทุกคนนะ ไม่รู้ว่าช่องของเราจะเป็นยังไงบ้าง ก็อยากจะเก็บคลิปวิดีโอไว้สักเล็กน้อยนะ เสริมด้านข้างนะ แต่ว่าคุณตาไม่ใส่มานะ ก็กะว่าจ๋า นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอคุณตาถอยรถก่อนนะคะ ยังนะคะ คนที่ทำฟาร์มนะ นี่เลยจ้ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนชนบทนะคะ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาจ้า คือจะให้ได้ชมบรรยากาศกันทุกคนนะ แต่ว่ากระจกรถไม่เอื้ออำนวยเลยนะคะ หิมะตกน้อยมากๆทุกคนนะ มันตั้งเวลาลงไว้เนาะ เพื่อยังรักษาประสิทธิภาพช่องของเราอยู่นะคะ ก็พยายามถ่ายภาพนิ่งไว้เยอะๆนะคะ เจนทุกคน เพราะว่ารถเทรลเลอร์ รถบ้านที่เราลากมามีความใหญ่พอสมควรนะ คุณตาไม่ได้ใส่กระจกพิเศษนะคะ ไว้ทุกคนนะ เป็นอันเสร็จงานค่ะ วันนี้เราจะลงไปนอนที่ด้านล่างนะคะ วิวบรรยากาศแบบนี้เลย บ้านชนบท ตั้งเวลาลงไว้เนาะ เพื่อยังรักษาประสิทธิภาพช่องของเราอยู่นะคะ ก็พยายามถ่ายภาพนิ่งไว้เยอะๆนะคะ เรามาทุกปีทุกคน แอนนี่อยู่กับคุณตามาสิบปีแล้วก็มาตรงนี้ประจำนะคะ มาทุกปีแล้วก็มากัน เจ็ด แปด เก้า คน สิบ หมาป่าก็ว่ากันไปทุกคนนะ เดินชมสัตว์นะคะ ก็อันนี้เป็น เป็นของเพื่อนบ้านทุกคนนะ เขาก็มาตั้งแคมป์หัวใจมันมีความสุขชีวิตร่างกายคือมันมีแรงขึ้นเนาะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะนะคะ จะหนาวแค่ไหนเนาะนะคะ ว่ากันไปทุกคนนะ เออ ประมาณพอสมควร น่าจะ เจ็ดแปด คน สิบ คนว่าได้เลยนะ เต็นท์ใหญ่มากๆเลยนะ เขาก็ set up กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ใส่กระจกพิเศษเนาะ เพราะว่า เอ่อ การที่ขับเทรลเลอร์คันใหญ่ๆ รถบ้านคันใหญ่ๆ ทุกคน เขาจะมีกระจกที่เอาไว้เสริมด้านข้างนะ แต่ว่าคุณตาไม่ใส่มานะ ก็กะว่ากิ่งไม้เป็นพอ เออนะ เราก็นะ ขอตั้งกล้องไว้สักนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะบอกว่าก่อนนะ กล้องก็ไม่ชัดเนาะ อาจจะมีหิมะบางเม็ดนะคะ ที่ตกตรงหน้ากล้องโทรศัพท์พอดีทุกคน ส่วนเราเพิ่งจะมาถึงเป็นวันแรกนะคะ สามสิบสอง ฟาเรนไฮต์ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศหิมะปรอยๆกัน ไม่ได้ใส่กระจกพิเศษเนาะ เพราะว่า เอ่อ การที่ขับเทรลเลอร์คันใหญ่ๆ รถบ้านคันใหญ่ๆ ทุกคน เขาจะมีกระจกที่เอาไว้ เรามาทุกปีทุกคน แอนนี่อยู่กับคุณตามาสิบปีแล้วก็มาตรงนี้ประจำนะคะ มาทุกปีแล้วก็มากัน เจ็ด แปด เก้า คน สิบ ก็เลยทำให้แบบว่า มองไม่ชัดเจนนะคะ แต่ไม่เป็นประมาณพอสมควร น่าจะ เจ็ดแปด คน สิบ คนว่าได้เลยนะ เต็นท์ใหญ่มากๆเลยนะ เขาก็ set up กันเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามีความสุขทุกคนนะ เออนะ ถึงแล้วจ้าทุกคนกำลังหาที่อยู่นะคะ คุณตาว่าจะจอดตรงไหนนะคะ เนาะ ว่าบรรยากาศจะ เป็นยังไงเนาะนะคะ จะหนาวแค่ไหนเนาะนะคะ ว่ากันไปทุกคนนะ เออคนโอ้ยนะ น้องวัวนะคะ ฟาร์มเลี้ยงวัวทุกคนนะ ที่เป็นเขาๆนั่นก็คือเป็นเศรษฐกิจนะ ปลูกหญ้าก็เลยทำให้แบบว่า มองไม่ชัดเจนนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ อืม ชอบทุกคนนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ มาแคมปิ้ง มันเป็นชีวิตที่ห่างไกลจากผู้คนทุกคนนะ ออกบ้านอยู่นอกเมืองจะวิวสวยแบบนี้ทุกคน รถลาคือน้อยมากๆ คนแบบนี้เลยนะคะ ยังคึกคักเหมือนเดิมนะ มาทุกปีทุกปีเนาะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะนะคะ จะหนาวแค่ไหนเนาะนะคะ ว่ากันไปทุกคนนะ เออ ไม่ได้ระดับเลยทุกคนนะ อย่างเอียงซ้ายเอียงขวา สูงหน้าสูงหลังอยู่เลยนะคะ ถอยไปถอยมาคุณตานะ อันนี้ก็ตั้งคนนะ อืม ชอบทุกคนนะคะ